ในบรรดาบันทึกของชาวต่างชาติที่กล่าวถึงสยามในอดีต ไม่มีฉบับใดที่ได้รับการยอมรับและน่าทึ่งเท่ากับเล่าเรื่องกรุงสยามของพระสังฆราชปาเลกัวส ท่านคือมิชชันนารีชาวฝรั่งเศส นักปราชญ์และนักวิทยาศาสตร์ ที่ได้บันทึกทุกสิ่งเกี่ยวกับสยามในศตวรรษที่ สิบเก้า ไว้อย่างละเอียด แต่ในบันทึกอันทรงคุณค่านั้น มีอยู่บทหนึ่งที่แปลกประหลาดที่สุด บทที่นักประวัติศาสตร์มักจะมองข้าม บทที่ว่าด้วยอสูรกายที่ชื่อ เสือสมิง พระสังฆราชปาเลกัวส หรือชองบาติสปาเลกัวส คือบุรุษแห่งเหตุผล ท่านเชื่อมั่นในพระเจ้าและเชื่อมั่นในข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ได้ สำหรับท่านแล้ว เรื่องเล่าพื้นบ้านเกี่ยวกับผีสางและไสยศาสตร์ของชาวสยามนั้น เป็นเพียงความเชื่ออันงมงายของดินแดนที่ห่างไกลความศิวิไลซ์ จนกระทั่งการเดินทางครั้งหนึ่ง ได้เปลี่ยนแปลงความคิดของท่านไปตลอดกาล เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อท่านต้องเดินทางออกจากพระนครกรุงเทพ มุ่งหน้าสู่หัวเมืองชายป่าทางทิศตะวันตก ยิ่งเดินทางลึกเข้าไป ความเจริญก็ยิ่งจางหาย สองข้างทางแปลเปลี่ยนเป็นป่าดงดิบที่รกทึบและเต็มไปด้วยอันตราย ที่นี่คือดินแดนที่กฎเกณฑ์ของมนุษย์อาจใช้ไม่ได้อีกต่อไป คณะเดินทางของท่านได้มาถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งกลางป่าเพื่อขอพักแรม แต่สิ่งที่ต้อนรับพวกเขาคือความเงียบงันที่ผิดปกติ หมู่บ้านดูราวกับไร้ผู้คน ประตูหน้าต่างของทุกบ้านปิดสนิท แม้จะเป็นเวลากลางวันแสกแส บรรยากาศเต็มไปด้วยความหวาดระแวง และความกลัวที่จับต้องไม่ได้ ท่านสังฆราชพยายามสอบถามความเป็นไปจากหัวหน้าหมู่บ้าน แต่ก็ได้คำตอบที่วกวนและสายตาที่หลบเลี่ยง ทุกคนต่างหวาดกลัวบางสิ่ง บางสิ่งที่อยู่ในป่าลึกที่โอบล้อมหมู่บ้านเอาไว้ คืนนั้น ขณะที่ท่านสังฆราชกำลังจดบันทึกเรื่องราวความแปลกประหลาดของหมู่บ้านนี้ลงในสมุด ท่ามกลางเสียงจักจั่นเรไรที่ดังระงม ท่านก็ได้ยินเสียงหนึ่งที่ทำให้ปากกาในมือของท่านต้องหยุดชะงัก มันเป็นเสียงคำรามที่ดังมาจากในป่า แต่ไม่ใช่เสียงคำรามของเสือธรรมดา หากแต่เป็นเสียงที่แหบโหย ทรงพลัง และเจือด้วยเสียงกรีดร้องของมนุษย์อย่างน่าสะพรึงกลัว รุ่งเช้ามาถึงพร้อมกับแสงแดดที่สาดส่อง แต่บรรยากาศในหมู่บ้านกลับดูหม่นหมองและตึงเครียดยิ่งกว่าเดิม ท่านสังฆราชปาเลอกัวส ครุ่นคิดถึงเสียงคำรามประหลาดที่ได้ยินเมื่อคืน ในฐานะนักธรรมชาติวิทยา ท่านรู้ดีว่าเสียงของเสือโคร่งนั้นเป็นอย่างไร แต่เสียงที่ท่านได้ยินมันแตกต่างออกไป มันมีความทรมานและเกรี้ยวกราดที่ผิดธรรมชาติ ด้วยความอยากรู้ ท่านจึงตัดสินใจเข้าพบหัวหน้าหมู่บ้านอีกครั้งในตอนสาย ครั้งนี้ท่านไม่ได้ถามถึงความเป็นอยู่ทั่วไป แต่ถามตรงๆถึงเสียงที่ได้ยินเมื่อคืน แววตาของหัวหน้าหมู่บ้านเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาเงียบไปนานก่อนจะตอบกลับมาด้วยเสียงที่แผ่วเบาว่า นั่นไม่ใช่เสือธรรมดา ที่นี่เราเรียกมันว่า เสือสมิง เสือสมิง ท่านสังฆราชทวนคำในใจ ท่านเคยได้ยินคำนี้มาก่อน ในฐานะนิทานพื้นบ้านที่เล่าขานกันถึงผู้มีอาคมที่จำแลงกายเป็นเสือได้ สำหรับท่านมันเป็นเพียงเรื่องเล่าอันไร้สาระ แต่ความหวาดกลัวที่ปรากฏในแววตาของชายชราตรงหน้า มันคือของจริง หัวหน้าหมู่บ้านเล่าต่อว่า ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นนับครั้งไม่ถ้วน เมื่อเดือนก่อน กระบือที่แข็งแรงที่สุดในหมู่บ้าน ถูกลากออกจากคอกที่ปิดอย่างแน่นหนา ทิ้งไว้เพียงรอยเลือดเป็นทางยาวเข้าไปในป่า และเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว นายพรานที่เก่งที่สุดก็หายตัวไปในป่าอย่างไร้ร่องรอย พบเพียงหอกประจำตัวของเขาที่หักสะบั้นเป็นสองท่อนตกอยู่ ท่านสังฆราชรับฟังเรื่องราวทั้งหมดด้วยความรู้สึกที่ผสมปนเปกัน ในสมุดบันทึกของท่าน ท่านพยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มาอธิบาย อาจจะเป็นเสือโคร่งกินคนที่มีขนาดใหญ่และดุร้ายเป็นพิเศษ หรืออาจจะเป็นฝูงหมาป่า แต่ไม่ว่าจะพยายามหาเหตุผลใด มันก็ไม่สามารถอธิบายรายละเอียดที่ผิดปกติทั้งหมดได้ โดยเฉพาะรอยเท้าที่ชาวบ้านอธิบายว่า บางครั้งมันดูเหมือนรอยเท้าเสือ แต่บางครั้งมันกลับดูคล้ายรอยเท้าของมนุษย์ ขณะที่ท่านสังฆราชกำลังจมอยู่ในความคิดอันสับสนนั่นเอง เสียงร้องตะโกนด้วยความแตกตื่นก็ดังขึ้นจากท้ายหมู่บ้าน ชาวบ้านหลายคนวิ่งออกมาจากกระท่อมด้วยความหวาดกลัว ท่าทีของพวกเขาบ่งบอกว่าเรื่องร้ายครั้งใหม่ได้เกิดขึ้นอีกแล้ว ท่านสังฆราชและหัวหน้าหมู่บ้านรีบวิ่งตามชาวบ้านไปยังจุดเกิดเหตุ ที่นั่น ณ ท้ายหมู่บ้านคือคอกกระบือที่ใหญ่ที่สุด บัดนี้รั้วไม้ไผ่ที่เคยแข็งแรงกลับถูกทำลายจนพังยับเยินราวกับถูกกระทิงเปลี่ยวพุ่งชน และบนพื้นดินคือซากของกระบือตัวหนึ่งที่ถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม ท่านสังฆราชปาเลอกัวสเดินเข้าไปสำรวจด้วยสายตาของนักธรรมชาติวิทยา บาดแผลบนตัวกระบือนั้น ลึกและฉีกขาดรุนแรง แต่กลับมีร่องรอยการกัดกินเพียงเล็กน้อย เหมือนมันฆ่าเพื่อความสนุก ไม่ใช่เพราะความหิว และที่น่าประหลาดที่สุดคือรอยเท้า มันมีทั้งรอยเท้าเสือขนาดใหญ่ และรอยเท้าประหลาดที่คล้ายกับรอยเท้ามนุษย์ ปะปนกันอยู่บนพื้นดินที่ชื้นแฉะ วิทยาศาสตร์และเหตุผลไม่สามารถอธิบายภาพตรงหน้าได้เลย ในวินาทีนั้นเอง หัวหน้าหมู่บ้านได้ทรุดตัวลงคุกเข่าต่อหน้าท่านสังฆราช เขาร้องขอความช่วยเหลือ ไม่ใช่ในฐานะนักบวช แต่ในฐานะคนนอกผู้มีความรู้จากโลกตะวันตก ท่านสังฆราชมองเห็นความสิ้นหวังที่แท้จริงในแววตาของชาวบ้าน ท่านจึงตอบตกลง แต่ด้วยเงื่อนไขเดียว คือเขาต้องได้รู้ความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับเสือสมิงที่ทุกคนหวาดกลัว หัวหน้าหมู่บ้านได้พาท่านสังฆราชไปยังกระท่อมหลังเล็กที่สุดในหมู่บ้าน ที่พำนักของผู้เฒ่าประจำหมู่บ้าน ภายในกระท่อมนั้นอบอวลไปด้วยกลิ่นสมุนไพรและเครื่องรางของขลัง และที่นั่นท่านสังฆราชก็ได้สดับฟังตำนานอันน่าสะพรึงกลัวของวิชาเสือสมิง ผู้เฒ่าเล่าว่า เสือสมิงที่แท้จริงไม่ใช่วิญญาณ แต่คือคน คือผู้มีวิชาอาคมแก่กล้าที่ร่ำเรียนมนต์จำแลงกาย วิชานี้มีข้อห้ามร้ายแรง คือเมื่ออยู่ในร่างเสือ ห้ามกินเลือดสดหรือเนื้อดิบโดยเด็ดขาด หากผู้ใดตบะแตกและผิดข้อห้าม จิตวิญญาณของเสือจะเข้าครอบงำวิญญาณของมนุษย์โดยสมบูรณ์ ทำให้ผู้นั้นต้องติดอยู่ในร่างอสูรกายไปตลอดกาล หลงเหลือเพียงสติปัญญาอันเจ้าเล่ห์ของมนุษย์ แต่มีความกระหายเลือดของอสูรร้าย ผู้เฒ่าทิ้งท้ายด้วยเสียงที่แผ่วเบา ว่าเมื่อหลายปีก่อนเคยมีฤาษีตนหนึ่งที่มาอาศัยอยู่ในป่าลึกแห่งนี้ และร่ำลือกันว่าท่านได้ศึกษาศาสตร์มืดโบราณแขนงนี้ ท่านสังฆราชจดบันทึกทุกถ้อยคำลงในสมุด ความสงสัยของท่านแปลเปลี่ยนเป็นความหวาดหวั่น นี่ไม่ใช่การล่าสัตว์ป่า หากแต่เป็นการล่าคนที่สูญเสียความเป็นคนไปแล้ว เป็นการล่าปีศาจที่เคยเป็นมนุษย์มาก่อน คำบอกเล่าของผู้เฒ่า จบลงพร้อมกับแสงตะเกียงที่ริบหรี่ ท่านสังฆราชปาเลอกัวนั่งนิ่ง ถ้อยคำเหล่านั้นยังคงก้องอยู่ในหัวของท่าน นี่มิใช่เรื่องเล่าของอสูรกายจากขุมนรก หากแต่เป็นโศกนาฏกรรมของมนุษย์ที่ถูกกิเลสและความกระหายเลือดเข้าครอบงำจนสูญสิ้นเป็นคน ในสมองของท่าน เหตุผลทางวิทยาศาสตร์กำลังต่อสู้อย่างหนักกับสิ่งที่ท่านได้ประสบมา แต่เมื่อท่านนึกถึงรอยเท้าประหลาด นึกถึงบาดแผลบนซากกระบือ และนึกถึงเสียงคำรามอันผิดธรรมชาติที่ได้ยิน ความเป็นไปได้อันน่าสะพรึงกลัว ก็เริ่มมีน้ำหนักมากกว่าความสงสัย ในขณะนั้นเอง หัวหน้าหมู่บ้านและกลุ่มนายพรานที่เก่งที่สุดที่ยังเหลือรอดอยู่ ก็ได้เข้ามาในกระท่อม แววตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แต่ก็แฝงไว้ด้วยความเด็ดเดี่ยว พวกเขาจะไม่ยอมตกเป็นเหยื่ออีกต่อไป พวกเขาจะขอสู้ แม้จะต้องแลกด้วยชีวิต ท่านสังฆราชมองเหล่านายพราน พวกเขามีเพียงหอก หน้าไม้และมีดพก อาวุธที่แทบจะไร้ความหมายเมื่อต้องเผชิญหน้ากับอสูรร้ายตนนั้น และด้วยจิตวิญญาณของนักสำรวจผู้ไม่ยอมแพ้ต่อปริศนา ท่านจึงได้ตัดสินใจในสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงการเดินทางครั้งนี้ไปตลอดกาล ท่านจะร่วมออกล่าในครั้งนี้ด้วย เหล่านายพรานต่างตกตะลึง แต่เมื่อเห็นความมุ่งมั่นในแววตาของท่าน พวกเขาก็ยอมรับ การเตรียมการล่าจึงเริ่มต้นขึ้น นายพรานทำพิธีบวงสรวงเจ้าป่าเจ้าเขา ปลุกแสกอาวุธด้วยคาถาอาคม และดื่มน้ำสาบาน ส่วนท่านสังฆราช ท่านได้เตรียมอาวุธเพียงชิ้นเดียวที่ท่านมี ปืนยาวคาบศิลา อาวุธอานุภาพสูงจากโลกตะวันตก ที่อาจจะเป็นความหวังเดียวของพวกเขา เมื่อตะวันเริ่มคล้อยต่ำลง คณะผู้ล่าก็ได้มารวมตัวกันที่ชายป่า เบื้องหน้าของพวกเขาคือป่าดงดิบที่มืดมิดและเงียบสงัด ที่ซึ่งอสูรร้ายตนนั้นกำลังรอคอยอยู่ การเดินทางสู่ใจกลางความมืด เพื่อพิสูจน์ตำนานได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว วินาทีที่คณะผู้ล่าก้าวเท้าเข้าสู่ป่าดงดิบ โลกภายนอกก็ราวกับถูกตัดขาด แสงสว่างยามเย็นหายลับไปในทันที ถูกแทนที่ด้วยความมืดครึ้มใต้เรือนยอดของต้นไม้สูงใหญ่ อากาศที่เคยร้อนอบอ้าว กลับเย็นเยียบและชื้น เสียงจอแจในหมู่บ้านถูกกลืนหายไป เหลือเพียงเสียงหรีดริ่งเรไร และเสียงใบไม้ที่เสียดสีกันอย่างน่าหวาดระแวง นายพรานผู้ชำนาญทางเริ่มนำคณะเดินทาง ลัดเลาะไปตามร่องรอยที่แทบจะมองไม่เห็น ท่านสังฆราชปาเลอกัวสเดินตามไปอย่างเงียบเชียบ สายตาของท่านกวาดสำรวจทุกสิ่งรอบตัวในฐานะนักวิทยาศาสตร์ ท่านสังเกตเห็นรอยเล็บบนต้นไม้ใหญ่ที่อยู่สูงเกินกว่าเสือทั่วไปจะปีนป่ายถึง ท่านเห็นกิ่งไม้ขนาดใหญ่ที่หักสะบั้นลงมาราวกับถูกพลังมหาศาลฟาดใส่ ทุกย่างก้าวยิ่งตอกย้ำว่าพวกเขาไม่ได้กำลังตามล่าสัตว์ธรรมดา ยิ่งเดินลึกเข้าไป ป่าก็ยิ่งเงียบลง เงียบจนผิดปกติ ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง เริ่มคืบคลานเข้ามาในจิตใจของทุกคน บางครั้งพวกเขาได้ยินเสียงกิ่งไม้หักดังมาจากด้านหลัง แต่เมื่อหันกลับไปก็ไม่พบสิ่งใด บางคราก็มีเสียงคำรามต่ำๆดังแว่วมากับสายลม โดยที่ไม่มีใครสามารถระบุทิศทางของมันได้ เมื่อความมืดเข้าปกคลุมโดยสมบูรณ์ คณะเดินทางจึงต้องหยุดพักตั้งค่าย พวกเขาก่อกองไฟขึ้นเพียงกองเล็กๆ นั่งล้อมวงหันหลังชนกัน อาวุธทุกชิ้นถูกวางไว้ในท่าเตรียมพร้อม รอบด้านคือความมืดมิดที่มองไม่เห็น แสงไฟจากกองไฟทำให้เงาของต้นไม้บิดเบี้ยวเต้นระริกไปมา ราวกับเป็นอสูรกายที่กำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่ คืนนั้นไม่มีใครหลับลงได้แม้แต่นาทีเดียว และแล้วในช่วงเวลาที่เงียบสงัดที่สุดของราตรี เสียงคำรามอันน่าสะพรึงกลัวก็ระเบิดขึ้น มันดังอยู่ใกล้ๆ ใกล้จนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนของพื้นดิน บางสิ่งบางอย่างที่มีขนาดมหึมากำลังวิ่งวนรอบค่ายของพวกเขา เสียงต้นไม้หักโค่น เสียงพุ่มไม้ที่ถูกแหวกออกอย่างรุนแรง ดังมาจากทุกทิศทางพร้อมๆกัน ทุกคนต่างตกอยู่ในความหวาดกลัวสุดขีด ทำได้เพียงจ้องมองเข้าไปในความมืด แต่กลับไม่เห็นตัวตนของมันเลย เสียงนั้นดังอยู่พักใหญ่ก่อนจะเงียบหายไปในป่าลึก ทิ้งไว้เพียงหัวใจที่เต้นระรัวและความหวาดผวา รุ่งเช้ามาถึง คณะผู้ล่าที่อ่อนล้าและขวัญเสียได้ออกสำรวจรอบค่าย และพวกเขาก็ได้พบกับรอยเท้าประหลาดที่วนเวียนอยู่รอบค่ายของพวกเขา ใกล้กว่าที่คิดไว้มาก นายพรานคนหนึ่งชี้ไปที่รอยเท้านั้นด้วยมือที่สั่นเทา แล้วพูดด้วยเสียงที่แหบพร่าว่า มันไม่ได้แค่เดินผ่าน มันมาดูเรา มันกำลังเล่นกับเรา คำพูดของนายพรานทำให้บรรยากาศที่ตึงเครียดอยู่แล้วยิ่งหนักอึ้งขึ้นไปอีก ความกล้าหาญที่เคยมีในตอนแรก บัดนี้ถูกแทนที่ด้วยความหวาดผวาและความเคารพต่ออำนาจลี้ลับของพงไพร ท่านสังฆราชปาเลกัว ผู้ยึดมั่นในเหตุผล บัดนี้กลับรู้สึกถึงสัญชาตญาณดิบที่ร้องเตือนอยู่ภายใน ว่าพวกเขากำลังเผชิญหน้ากับบางสิ่งที่เหนือกว่ากฎเกณฑ์ทางธรรมชาติ คณะผู้ล่าตัดสินใจเดินหน้าต่อ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่การล่าอีกต่อไป หากแต่เป็นการแกะรอยอย่างระมัดระวัง พวกเขาตามรอยเท้าประหลาดนั้นลึกเข้าไปในป่า ลึกเข้าไปในเขตที่แม้แต่นายพรานผู้ชำนาญที่สุดก็ไม่เคยล่วงล้ำเข้ามา ป่าในบริเวณนี้ดูเก่าแก่และดิบเถื่อนกว่า ต้นไม้สูงใหญ่จนบดบังแสงตะวัน และความเงียบก็หนักอึ้งจนน่าอึดอัด ยิ่งเดินตามรอยไป พวกเขาก็ยิ่งพบกับสัญญาณอันน่าขนลุก ซากสัตว์ป่าที่ไม่ได้ถูกกิน แต่ถูกฉีกถึงและจัดวางในรูปแบบที่ดูคล้ายพิธีกรรมบูชายัญ สัญลักษณ์ประหลาดที่ถูกขีดเขียนไว้บนเปลือกไม้ เป็นสัญลักษณ์ที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน และที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด คือการพบเศษผ้าจากเสื้อผ้าของนายพรานที่หายตัวไป แขวนอยู่บนกิ่งไม้สูง เป็นเหมือนการเย้ยหยันและประกาศอาณาเขต ในที่สุด รอยเท้านั้นก็ได้นำพวกเขามาถึงหน้าผาสูงชันที่ถูกบดบังด้วยม่านน้ำตก และที่เบื้องหลังม่านน้ำตกนั้นเอง คือปากถ้ำที่มืดมิด ที่ซึ่งมีกลิ่นสาบและกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งออกมา นี่คือที่พักของมัน คือถ้ำเสือสมิง คณะผู้ล่าจุดคบเพลิง แล้วค่อยๆก้าวเข้าไปในถ้ำอย่างเงียบเชียบที่สุด สิ่งที่อยู่ข้างในยืนยันความเชื่อของผู้เฒ่าได้อย่างชัดเจน นี่ไม่ใช่ถ้ำของสัตว์ ที่มุมหนึ่งมีกองกระดูกสัตว์และมนุษย์กองปะปนกันอยู่ บนผนังถ้ำเต็มไปด้วยภาพวาดสีเลือดที่บอกเล่าเรื่องราวการแปลงร่างระหว่างคนกับเสือ และที่ใจกลางถ้ำคือแท่นหินที่ดูคล้ายแท่นบูชา บนนั้นมีกระโหลกศีรษะมนุษย์และเครื่องรางที่ทำจากกระดูกวางอยู่ และแล้วท่านสังฆราชก็ได้เห็นหลักฐานชิ้นสุดท้ายที่สั่นคลอนความเชื่อของท่านจนหมดสิ้น บนแท่นหินนั้นข้างๆกระโหลกศีรษะมีลูกประคำของนักบวชและไม้กางเขนที่ทำจากไม้เก่าๆวางอยู่ อสูรกายตนนี้เคยเป็นมนุษย์และอาจจะเคยมีความศรัทธามาก่อน ทันใดนั้นเอง เสียงคำรามอันเกรี้ยวกราดก็ดังขึ้นจากปากถ้ำ เงาดำขนาดมหึมาได้เคลื่อนมาปิดปากถ้ำ ตัดเส้นทางหนีของพวกเขาทั้งหมด มันกลับมาแล้ว และพวกเขาได้ติดอยู่ในรังของมัน ความเงียบงันในถ้ำแตกสลายลงด้วยเสียงคำรามที่สั่นสะเทือนไปทั้งโสตประสาท คณะผู้ล่าที่เคยเป็นฝ่ายรุก บัดนี้ได้กลายเป็นเหยื่อที่ติดอยู่ในกับดัก แสงสว่างจากปากถ้ำหายวับไป ถูกแทนที่ด้วยเงาดำมหึมาของอสูรกายที่ยืนตระหง่านอยู่ แสงไฟจากคบเพลิงสาดส่องให้เห็นร่างของมัน มันใหญ่กว่าเสือโคร่งที่พวกเขาเคยเห็นมาทั้งชีวิต กล้ามเนื้อทุกมัดของมันเต็มไปด้วยพละกำลัง ดวงตาสีแดงก่ำลุกเป็นไฟด้วยความเกรี้ยวกราด และที่มุมปากของมันยังคงมีคราบเลือดติดอยู่ มันไม่ได้เดินสี่ขาอย่างสัตว์เดรัจฉาน หากแต่ยืนสองขา ทรุดตัวเล็กน้อย ในท่าทางที่คล้ายมนุษย์อย่างน่าขนลุก ยิง เสียงตะโกนของท่านสังฆราชดังขึ้นเป็นคนแรก เสียงปืนยาวคาบศิลาของท่านดังสนั่นลั่นถ้ำ กระสุนพุ่งตรงเข้าใส่ร่างของมันอย่างจัง แต่อสูรร้ายเพียงแค่คำรามลั่นด้วยความเจ็บปวด มันไม่ได้ล้มลง หนังอันหนาของมันสามารถต้านทานอานุภาพของกระสุนได้เหล่านายพรานตั้งสติได้ และการต่อสู้ที่สิ้นหวังที่สุดก็ได้เริ่มต้นขึ้น พวกเขาขว้างหอกเข้าใส่ ซัดหน้าไม้ พยายามจะสกัดมันไว้ แต่เสือสมิงกลับเคลื่อนไหวได้รวดเร็วและดุดันอย่างไม่น่าเชื่อ มันปัดป้องอาวุธเหล่านั้นราวกับเป็นกิ่งไม้ แล้วกระโจนเข้าใส่กลุ่มนายพราน เสียงเหล็กกระทบ เสียงเนื้อฉีกขาด และเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ดังผสมปนเปกันอยู่ในถ้ำที่คับแคบ นายพรานล้มตายลงไป ทีละคน ทีละคน ด้วยกรงเล็บและเขี้ยวที่คมกริบ ท่านสังฆราชพยายามบรรจุกระสุนนัดต่อไปด้วยมือที่สั่นเทา ในขณะที่อสูรร้ายกำลังจะกระโจนเข้าใส่หัวหน้าหมู่บ้าน นายพรานชราคนหนึ่งก็ได้ตัดสินใจพลีชีพ เขากระโดดเข้าขวางแล้วใช้หอกที่เหลืออยู่เพียงเล่มเดียว แทงสวนเข้าไปที่สีข้างของมันอย่างสุดแรง เสือสมิงคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวด และสะบัดร่างของนายพรานชรากระเด็นไปกระแทกกับผนังถ้ำจนแน่นนิ่ง แต่บาดแผลนั้นลึกพอที่จะทำให้มันชะงัก และมันคือโอกาสเดียวที่พวกเขามี ตอนนี้แหละ ท่านสังฆราชตะโกนลั่น แล้วเหนี่ยวไกปืนเป็นครั้งที่สอง ครั้งนี้กระสุนพุ่งตรงเข้าที่กลางอกของมันอย่างแม่นยำ เสียงปืนนัดที่สอง ดังก้องสะท้อนไปทั่วทั้งถ้ำ ก่อนที่ทุกอย่างจะตกอยู่ในความเงียบงันอีกครั้ง อสูรร้ายในร่างเสือสมิงผงะถอยหลัง ร่างมหึมาของมันโซซัดโซเซ มันยกกรงเล็บขึ้นมาตะปบแผลฉกรรจ์ที่กลางอก แล้วเปล่งเสียงคำรามครั้งสุดท้าย แต่เสียงนั้นกลับมิใช่เสียงของสัตว์ป่าอีกต่อไป หากแต่เป็นเสียงกรีดร้องอันแหลมสูงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและทรมานของมนุษย์ ดวงตาสีแดงก่ำที่เคยลุกเป็นไฟ ค่อยๆ รีแสงลง ก่อนที่ร่างมหึมานั้นจะล้มลงกระแทกกับพื้นถ้ำอย่างแรงและแน่นนิ่งไป ท่านสังฆราชและเหล่านายพรานที่เหลือรอด ยืนนิ่งด้วยความตื่นตระหนก ไม่มีใครกล้าขยับ พวกเขายังคงจ้องมองร่างของอสูรกายที่นอนอยู่เบื้องหน้า รอคอย ไม่แน่ใจว่ามันตายสนิทแล้วจริง ๆ หรือไม่ และในความเงียบอันน่าอึดอัดนั้นเอง สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ก็ได้เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาของพวกเขา ร่างของเสือสมิงที่นอนแน่นนิ่ง เริ่มสั่นกระตุกอย่างรุนแรง เสียงกระดูกลั่น ดังกรอบแกรบ ผิวหนังที่ปกคลุมด้วยขนสีเหลืองพาดกลอน เริ่มหดตัวและจมหายเข้าไปในเนื้อ กรงเล็บอันแหลมคม หดสั้นเข้า กลายเป็นนิ้วมือของมนุษย์ ขากรรไกรที่ยื่นยาว หดกลับเข้ามา เขี้ยวที่เคยคมกริบสั้นลง ร่างทั้งร่างของมันกำลังบิดเบี้ยว เปลี่ยนรูป ย้อนกลับจากอสูรกาย คืนสู่ร่างเดิม การเปลี่ยนแปลงอันน่าสะพรึงกลัวนั้น กินเวลาเพียงไม่กี่อึดใจ เมื่อทุกอย่างสิ้นสุดลง สิ่งที่นอนจมกองเลือดอยู่บนพื้นถ้ำกลับมิใช่ร่างของเสือร้ายอีกต่อไป หากแต่เป็นร่างเปลือยเปล่าของชายชราผู้ผายผอมคนหนึ่ง ที่กลางอกของเขามีรอยกระสุนปืนปรากฏอยู่อย่างชัดเจน เหล่านายพรานต่างยืนนิ่งตัวแข็ง แม้จะเคยได้ยินเรื่องเล่า แต่การได้เห็นกับตาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่สำหรับท่านสังฆราชปาลเลอกัวส บุรุษแห่งวิทยาศาสตร์และเหตุผล โลกทั้งใบของท่านได้พังทลายลงในวินาทีนั้น ท่านมองไปที่ปืนในมือ แล้วมองกลับมาที่ร่างของชายชรา แล้วมองไปยังเหล่านายพรานที่เสียชีวิตไป ท่านไม่ได้สังหารสัตว์ป่า แต่ท่านได้สังหารมนุษย์ที่กลายเป็นอสูรกาย นี่คือความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ความจริงที่ท่านจะจดบันทึกลงในหน้าประวัติศาสตร์ได้อย่างไร ความเงียบงันยังคงปกคลุมถ้ำ หัวหน้าหมู่บ้านและนายพรานที่เหลือรอดต่างทรุดตัวลงคุกเข่า พวกเขาไม่ได้ร้องไห้คร่ำครวญ แต่ในแววตาของพวกเขามีทั้งความเศร้า ความหวาดกลัว และความเคารพต่อสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น ผู้ที่นอนอยู่เบื้องหน้าคือศัตรู แต่ก็เคยเป็นมนุษย์ และเป็นผู้ที่ต้องคำสาป ท่านสังฆราชปาเลอกัวเดินเข้าไปใกล้ร่างของชายชรา ท่านก้มลงสำรวจใบหน้าที่ผอมแห้ง ที่ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นใบหน้าของนักบวชฤาษี ท่านพบว่าชายชรามีรอยสักยันต์โบราณอยู่เต็มร่างกาย คล้ายกับที่ท่านเคยเห็นในวิหารเก่าแก่ นี่คือหลักฐานว่าชายผู้นี้คือผู้เฒ่าจากตำนานที่ผู้เฒ่าคนก่อนเล่าให้ฟัง ท่านสังฆราชค่อยๆหยิบไม้กางเขนเก่าๆที่ตกอยู่ใกล้ๆรางขึ้นมา ไม้กางเขนที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวังและความศรัทธา บัดนี้กลับกลายเป็นเครื่องเตือนใจถึงโศกนาฏกรรม ท่านมองมันด้วยความรู้สึกที่ผสมปนเป ความเวทนา ความเศร้า และความเข้าใจในความอ่อนแอของมนุษย์ วันนั้นทั้งคณะผู้ล่าได้ช่วยกันประกอบพิธีฝังศพให้นายพรานผู้กล้าหาญที่สละชีพ และสำหรับร่างของชายชรา ผู้ที่ถูกคำสาปเสือสมิงครอบงำ พวกเขาก็ได้ฝังร่างของเขาไว้ในถ้ำนั่นเอง เหนือหลุมศพ หัวหน้าหมู่บ้านได้ทำพิธีขับไล่วิญญาณชั่วร้ายตามความเชื่อ เพื่อให้ชายผู้นั้นได้พักผ่อนอย่างสงบ ก่อนจากมาท่านสังฆราชได้วางไม้กางเขนของท่านไว้บนหลุมศพของชายชรา มันเป็นการอวยพรครั้งสุดท้าย การให้อภัยและความหวังว่าจิตวิญญาณที่ถูกทรมานจะได้พบกับสันติสุข แล้วคณะเดินทางก็ออกมาจากถ้ำ แสงแดดภายนอกสว่างจ้า แต่ในใจของพวกเขายังคงมืดมิด พวกเขาทิ้งถ้ำแห่งความหวาดกลัวไว้เบื้องหลัง พร้อมกับตำนานเสือสมิงที่ถูกไขกระจ่าง ท่านสังฆราชปาเลอกัวได้จดบันทึกทุกสิ่งลงในสมุดบันทึกของท่านอย่างละเอียด บันทึกที่ไม่ใช่แค่การสำรวจทางภูมิศาสตร์ หากแต่เป็นเรื่องราวที่พิสูจน์ว่า บางครั้ง โลกนี้ก็มีเรื่องราวที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้ เรื่องราวของความเชื่อและอำนาจลี้ลับที่ดำรงอยู่ควบคู่กับความเป็นจริง